สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูพิณญาเพ็งสุข ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องสระอะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ ข้อแรก นักเรียนจะต้องแยกส่วนประกอบของคำที่ผสมด้วยสระอะได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนรูปสระอะได้อย่างถูกต้องค่ะ ครูจะมีภาพให้นักเรียนทายนะคะว่า ภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้คือภาพอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทายกันเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 ลองคิดดูสิคะว่าภาพนี้คือภาพอะไร คำตอบก็คือ ภาพกระทะนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปพร้อมกันแล้วยังเอ่ย พร้อมแล้วเริ่มกันเลย เอ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ คำตอบก็คือ พระนั่นเองค่ะ ผ่านไปสองภาพแล้วนะคะ เอาภาพที่สามพร้อมกันแล้วยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ โอเค ภาพนี้คือภาพอะไรคะ คำตอบก็คือ มะระใช่ไหมคะ ภาพที่สี่พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ กะละมังนั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะนักเรียนอ่ะลองคิดเลยค่ะ เป็นภาพอะไร ไปเลย ภาพนี้ก็คือ ภาพประตูนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนทายถูกกันกี่ข้อเอ่ย อ่า แล้วรู้ไหมคะว่าในแต่ละภาพที่นักเรียนทายเนี่ย มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง คำตอบก็คือมีสระที่เหมือนกันใช่ไหมคะ เอาล่ะ ทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าสระที่ว่าเนี่ยคือสระอะไร แล้วสระมีความหมายว่าอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ สระหมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอ เราใช้เสียงสระผสมกับพยัญชนะ แทนเสียงหรือถ้อยคำที่พูดจากัน ถ้าไม่มีสระก็ไม่สามารถอ่านพยัญชนะได้นะคะ นี่คือความหมายของสระนะคะ อ่าเราไปรู้กันแล้ว ต่อไปเราไปดูกันเลยนะคะว่าสระที่ครูจะให้นักเรียนดูคือสระอะไรนะคะ นักเรียนคะ สระที่ครูพูดถึงในคลิปนี้ก็คือสระอะนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเขียนสระอะง่ายนิดเดียวนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเขียนสระอะ เริ่มเขียนจากส่วนหัว โดยม้วนหัวกลมไปทางซ้ายมือ แล้วโค้งขึ้นนะคะ หรือม้วนหัวกลมแล้วทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ นักเรียนลองฟังอีกครั้งนะคะ การเขียนสระอะ เริ่มด้วยการเขียนจากส่วนหัวนะคะ โดยม้วนหัวกลมไปทางซ้ายมือ แล้วโค้งขึ้น หรือม้วนหัวกลมทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆชูมือวิเศษขึ้นมาเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วลองม้วนหัวนะคะ แล้วลากขึ้นไปในอากาศเลยค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย อ่า นักเรียนจะต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ นักเรียนคะ เมื่อกี้เราฝึกเขียนสระอะกันไปแล้วนะคะ เด็กๆเขียนกันได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะ เราฝึกเขียนกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านประสมสระอะ กออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ นออะนะ นออะนะ มออะมะ มออะมะ รออะระ รออะระ ปออะปะ ปออะปะ สออะสะ สออะสะ ตออะตะ ตออะตะ พออะพะ พออะพะ ยอ อะยะ ยอ อะยะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออะกะ จออะจะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ปออะปะ สออะสะ ตออะตะ พออะพะ ยออะยะ เกมเลือกคำประสมสระอะ กออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ นออะนะ นออะนะ มออะมะ มออะมะ รออะระ รออะระ ปออะปะ ปออะปะ สออะสะ สออะสะ ตออะตะ ตออะตะ พออะพะ พออะพะ ยออะยะ ยออะยะ
เอาละค่ะนักเรียน เราฝึกอ่านสระอะกันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนลองฝึกเขียนกันบ้างค่ะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เรื่องฝึกทักษะการเขียนรูปสระ ตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนฝึกลากสระอะตามรอยเส้นประนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนฝึกเขียนสระอะด้วยตนเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนใบงานใบที่สองนะคะ เรื่องแยกส่วนประกอบของคำ ซึ่งประกอบไปด้วยพยัญชนะและสระนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กอไก่ สระอะ ก็สามารถแยกได้ว่า กออะกะ ง่ายๆนะคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกทำกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะได้ถูกต้องนะคะ และนักเรียนคงจะเขียนสระอะได้อย่างถูกต้องเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ